นี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรทรงเปิดงานสีสันพรรณไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถสามสิบปีสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ใต้ร่มพระบารมีเพื่อปวงประชาจัดขึ้นในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วมกับโครงการในพระองค์ สี่ องค์กร และองค์กรภาครัฐและเอกชนอีก ยี่สิบเจ็ด องค์กร ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ กรุงเทพมหานคร และสมาคมไม้ประดับแห่งประเทศไทย เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีของประชาชนชาวไทย พร้อมเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอด สนองพระราชดำริในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงเผยแพร่พระราชกรณียกิจ และโครงการในพระราชดำริต่างๆ ให้เยาวชนและประชาชนชาวไทย ได้ศึกษาหาความรู้ ตลอดจนได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาใช้ในชีวิตประจำวัน ภายในงานมีการจัดนิทรรศการโครงการพระราชดำริจากหน่วยงานต่างๆ อาทิ นิทรรศการเรื่อง เก้าสิบ พรรษา สีสันข้าวไทยใต้ร่มพระบารมี พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นิทรรศการเรื่องอนุรักษ์พันธุ์ปูคืนสู่ป่าทุ่งทะเล หนึ่งในงานด้านการประมงจากกรมประมง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นิทรรศการเรื่องคนอยู่กับป่าอย่างเกื้อกูลกัน จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นิทรรศการเรื่องพญาแร้งคืนถิ่น จากองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นิทรรศการโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการกรุงเทพมหานคร การประกวดพันไม้เก้าชนิดได้แก่ บอนสี โป๊ยเซียน ลิ้นมังกร พญามังกร หน้าวัวใบ และบอนไซ โดยสมาคมไม้ประดับแห่งประเทศไทย การประกวดปลากัดและกิจกรรมการประมูลพันไม้ ผู้สนใจสามารถชมนิทรรศการโครงการพระราชดำริ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ ผลิตผลจากโครงการพระราชดำริ และเกษตรกรทั่วประเทศได้ภายในงาน ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบห้า สิงหาคมนี้